รถคู่ใจไปไหนไปกันหรูหราสมตำแหน่ง เปิด หก ราคารถหรูนักการเมืองไทย ยานพาหนะสุดพิเศษกันกระสุนได้ บางคนมีหลายคันตามฐานะ มูลค่าหลายร้อยล้านบาทเลยครับ เดินทางทุกครั้งผู้คนต่างจับจ้องบนท้องถนน จะมีใครกันบ้างนั้นไปชมกันเลย อันดับที่ หก ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุง นักการเมืองดังขาใหญ่ในตำนาน อดีตรองนายกรัฐมนตรีของไทย สะสมรถหรูหลายคัน มูลค่ากว่า แปดสิบแปด ล้านบาทครับ โดยใช้รถยนต์ยี่ห้อ Bentley Continental Flying Spur Speed สีชมพูพิเศษสั่งทำ มีเพียง สอง คันในโลก ยังมี Bentley Mulsanne สีดำสุดหรู มูลค่ากว่า สามสิบสี่ ล้านบาท แม้ว่าช่วงนี้บทบาททางการเมืองจะลดลงไปบ้าง แต่ก็เป็นที่ปรึกษาให้กับลูกชาย วันอยู่บำรุง สสพรรคเพื่อไทย สานต่ออุดมการณ์ทางการเมือง อันดับที่ ห้า นายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข เปิดบัญชีทรัพย์สิน รวยระดับเศรษฐี สี่พันสองร้อย ล้าน มียานพาหนะคู่ใจตั้งแต่รถยนต์หรู โรลส์รอยซ์ พอร์ช และอื่นๆ มูลค่ากว่า หนึ่งร้อย ล้าน ไปจนถึงเครื่องบินส่วนตัว สอง ลำ มูลค่ากว่า หนึ่งร้อยหกสิบ ล้าน รวยขนาดนี้เรียกเสี่ยคงไม่ได้ ต้องเรียกเจ้าสัวเลยแหละครับ อันดับที่ สี่ หมอเก่งวาโย อัศวะรุ่งเรือง สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล จากนายแพทย์และศิลปินสู่การเป็นนักการเมืองรุ่นใหม่ไฟแรง แจ้งบัญชีทรัพย์สินเงินในบัญชีกว่า สิบ ล้านบาท มีรถหรูคู่ใจคือ Porsche Cayman ราคาเริ่มต้น เจ็ดจุดแปด ล้านบาทครับ โปรไฟล์ยังไม่ธรรมดา จบแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล พ่วงปริญญาตรีและปริญญาโทอีก หก ใบ รับตำแหน่งรองโฆษกพรรค เก่งสมชื่อจริงๆครับ อันดับที่ สาม ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า เลขาธิการพรรคพลังประชารัฐ อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับ กางบัญชีทรัพย์สินอู้ฟู่ แปดร้อย กว่าล้าน รถหรูหลายยี่ห้อ ยี่สิบหก คัน แจ้งราคารถลงพื้นที่โรลส์รอยซ์ ไม่ได้ซื้อมา หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้าน ซื้อมาแค่ ยี่สิบ กว่าล้านเท่านั้นครับ เท่สมฐานะไม่พอ ยังมีเบนลีคอนติเนนทัล สิบแปด ล้านเบาๆ รวยไม่ไหวแล้วจ้า อันดับที่ สอง ไผ่วันพอยต์ สสกำแพงเพชร พรรคพลังประชารัฐ มีรถหรูหลายคันครับ แต่คันสุดเท่คงจะเป็น Lamborghini Huracan ราคาจำหน่ายเริ่มต้นถึง ยี่สิบหก ล้านบาท สมฐานะนักการเมืองดังเจ้าของธุรกิจบ้านจัดสรร ไม่ธรรมดาเลยครับ อันดับที่ หนึ่ง พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เป็นถึงนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมคนปัจจุบัน รถประจำตำแหน่งไม่ธรรมดาแน่นอนครับ คัดสรรสุดพิเศษเพื่อคุ้มกันและรักษาความปลอดภัย โดยใช้รถยนต์ยี่ห้อ Mercedes-Benz รุ่น เอส หกร้อย กาซิดานลอง กันกระสุนมูลค่ากว่า ยี่สิบ ล้านบาทครับ